สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ ผมโกสัมพีนะครับ นิเคอิหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ วันนี้ วันที่สิบสอง วันที่สิบสองเดือนเมษายนนะครับ เมื่อเช้านี้เข้าอยู่นะครับ นี่นะครับเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้า ผมให้วิ่งเจ็ดนะครับ เลขมันออก หกเจ็ดหนึ่งนะครับหกเจ็ดหนึ่งข้างบนแล้วก็ ข้างล่างก็สามห้านะครับอันนี้เจ็ดหนึ่งผมวงให้ตัวเน้นนะครับ สำหรับ ชุดจับบินก็เข้านะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ อันนี้เน้นบนนะครับเน้นบนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบ่ายนะครับ นิเคอิ ตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายนี้ผม ให้ไปนะ หกกับสี่นะครับ สี่นะครับ นิเคอิบ่ายนะครับ แล้วก็หกนะครับถ้าวิ่งถ้ารูดก็ ตัวนี้นะครับ ระหว่างสี่กับหกผมชอบหกนะครับ หกนะครับ คู่ชุดก็มีนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ หกสี่นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม ผมวางสิบชุดนะครับแต่เน้นบนนะครับ แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม อันนี้สามนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม นะครับ นี่นะครับนิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายนะครับ สำหรับ ตัววิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปหกนะครับ บ่ายนะครับ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับหกสี่ หกศูนย์ หกสามนะครับ สี่ศูนย์จะมาไหม ถ้าไม่เอาก็เอาสี่หนึ่งนะครับ ตัวเน้นอีกตัวนะครับ สี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับสิบชุดเน้นบนนะครับ ให้วิ่งหกแล้วก็หกสี่ หกศูนย์ หกสาม สี่หนึ่งนะครับตัวเน้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักนะครับ หลักเมื่อเช้าก็เข้านะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับเอาหลักนะครับหลักสิบบนนะครับ มีศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งสาม สี่ หก เจ็ด เก้านะครับอันนี้หลักสิบบนนะครับ เจ็ดตัวนะครับจับชุดก็สี่สิบเก้าชุดพอดีนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง สาม สี่ หก เก้านะครับนี่นะครับ หลักสิบบนหลักหน่วยบนนะครับเลขชนนะครับ คราวนี้ชนหกตัวนะครับก็น่าจะติดนะครับวันนี้นะ ภาคบ่ายนะครับ จับวินเลยนะครับหกตัวเลขชนนี้นะครับ ศูนย์หนึ่ง สาม สี่ หก เก้านะครับ นี่นะครับเลขชนหลักสิบหลักหน่วยชนกันได้หกตัวนะครับ ผมว่าจับวินเลยนะครับ บนนะครับ แต่ถ้าผม จัดตัวเน้นก็ผมก็เน้นตัวนี้นะครับ หกสี่กลับด้วยนะครับ หกศูนย์ หกสาม สี่หนึ่งนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะ นำไป เล่นกันนะครับนำไปพิจารณาดูนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ